สวัสดีครับ บ่าวไทโส้ครับผม รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC คลิปนี้มาหาจับหอยนา หอยนา นี่หอยนานะครับ หอยนา หอยนา หอยนาคล้ายๆ หอยเชอรี่ FC นะ แต่ว่าความอร่อยแซ่บกว่าหอยเชอรี่นะ FC โอ้ยนะ ปกติหอยนามันสิออกเนี่ย จับตอนที่ฝนตกใหม่ๆ นะ จับง่ายกว่านะครับผม อันนี้มันเริ่มเข้าเบ้าแล้ว หอยนานะครับ หอยนา เอาไปแกง ต่างจากหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่แกงบ่ได้ ต้มอย่างเดียว แต่หอยนาสามารถแกงซดน้ำคือหอยจูบได้นะครับผม ข้อแตกต่างระหว่างหอยนากับหอยจูบก็คือ ผมสังเกตเบิ่งฝามัน ฝามันเป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ฝาปิดมันเป็นสีดำนะครับผม ที่ผมสังเกตนะ ฝาปิดสีดำ อันนี้ส่วนหอยนาเป็นสีออกขาวๆ หน่อยครับ มันบ่ดำนะครับผม FC นี่ ปกติจับตอนที่ฝนตกใหม่ๆ น้ำมาใหม่ๆ นะ ฝนตกใหม่ๆ น้ำใหม่ๆ ออกจะเบา นี่เขาเบาแล้ว นี่ครับผม โอ้ย แกงแซ่บนะครับพี่น้อง มันนี่หากินง่ายครับผม ของหากินยากครับนี่นะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ได้ 20 ตัวคือโอเค แจ๋วแล้ว เลาะนำนี่แหละ หอยนาสมัครสิอยู่นำนาโคกครับ นาโคกพี่น้อง มันบ่ได้อยู่นำ อยู่นาโคกนะครับ มันบ่ได้อยู่นาหลุบคือหอยเชอรี่ ข้อดีของมันนะผม แต่เบิ่งทรงแล้วใกล้สูญพันธุ์เลยแหละ หอยเชอรี่มันคุ้มหมดแล้วนะครับผม เนี่ย บริเวณนี้เป็นนาโคกนะ นาโคกนะครับ นาที่เพิ่งแบบว่าเพิ่งปรับปรุงเป็นไฮ่นานะครับผม เป็นสถานที่ที่มีหินนะ มีหินผสมเนี่ย หอยนามักอยู่นะครับผม นาโคกนะครับ ได้พอจะ 20 ตัวก็น่าจะพอแกง แกงซดน้ำ จ้ำน้ำได้นะครับ กินทั้งหัว กินทั้งขี้ก็ได้ หอยนานะครับผม มันนี่เป็นมีบ่นี่ หอยนาเอ๋ย ไปไหนหมด โอ้ มีอยู่ มีอยู่ หอยนาเอ๋ย เจ้าอยู่ไสหมด นี่ หอยนาเอ๋ย เจ้าอยู่ไหนหมด นี่ได้แล้ว ประมาณ 10 ตัวแล้ว เนี่ย บ้านเฮากินหมดทุกอย่างเลยนะ โอ้ นี่ครับผม โอ้ ตัวใหญ่ นี่ หอยนาสวยๆ นี่แม่นี่ โอ้ เนี่ย ได้กับข้าวแลงแล้ววันนี้ ได้ข้าวแลงแล้ว ได้ข้าวแล้ว พี่บ่าวได้ข้าวแล้ว ฮ้อนแต่ว่า นี่มันไข่เคยแล้วมึง หอยนา ปู หายากพอสมควรอยู่นะ แต่เขาหาง่าย นี่ นี่แล้ว ตัวนี้แล้ว นี่ไปใส่วะ มีหอยมัน นี่อยู่ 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 อยู่ นี่อยู่ อยู่ กำลังเฮ็ดหยังกันเนี่ย สูสองคนเนี่ยฮะ นี่ นี่แล้ว เขาฮู้แล้วผมว่าฮู้แล้วไง นี่อยู่บ่เนี่ย นี่อยู่ อยู่ อ้าว อยู่ โอ้ย สิได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย หลายเติบนะครับผม จับหอยนา ก็เบิ่งอีกก็หอยเชอรี่แล้วจะลงมันนะครับผม เบิ่ง ผมสังเกตที่ฝามัน ฝามันต้องสีไม่ดำ ต้องสีอยู่บ่ร่วม บ่ได้ร่วมกับหอยเชอรี่นะ อยู่ไผอยู่มันนะครับ เอา นี่ครับผม เอฟซี มา ใครที่เคยกินก็น่าสิฮู้รสชาติดีครับ ว่าแซ่บส่ำเลอ หมดแล้วผมส่ง นี่ตัวน้อยๆ ก็แซ่บ น้อยๆ ก็มีรสชาตินะครับผม เอฟซี ไม่ต้องตัวใหญ่ใหญ่มาก น้อยๆ ก็กลิ่นอร่อยๆ แน่นอน แกงนะครับผม แกงหอยนา โอเค ได้อยู่ประมาณ 20 ตัวตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับ นี่ เอฟซี หอยนาเนาะ หอยนาสวยๆ แสงงามเลยนะ นี่ เมนูแกงอร่อยมากนะครับผม แซ่บนัว โอเคนะครับ รอ สวัสดีครับ